สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ใครคนที่จะเข้ามามอบความรักให้คุณหมดหัวใจเขา เขาจะเข้ามามอบความรัก ให้คุณอะ ที่เขามีหัวใจเขามอบหัวใจเขาให้คุณหมดหัวใจเขา ความรักให้คุณหมดหัวใจเขา เขาเป็นใคร เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร เขาจะเข้ามามอบรักให้คุณ ส่องมอง ติดตามชีวิตคุณอยู่ GPS ติดตามโดยที่คุณไม่รู้ มีคนที่เขากำลังจะเข้ามา หรือไม่ก็เป็นคนที่คุณกับเขาคบกันแล้ว แล้วคบกันติดตาม เขาส่องมองคุณว่าคุณเป็นอย่างไรทำอะไรอยู่ ดูเขารักคุณนะ ติดตามชีวิตคุณ เข้ามามอบความรักให้คุณหมดหัวใจเขา เขารักคุณแล้วนะตอนนี้ ดวงใจ คุณคือดวงใจของเขา แล้วเขาก็เป็นดวงใจของคุณ ติดตามคุณ คุณคือดวงใจ ดูคุณมีเสน่ห์ ใครอยู่ใกล้แล้วมีความสุข เป็นดวงใจอะ ครอบครัว แล้วเขาว่าเขาจะสร้างครอบครัวที่อบอุ่นด้วยอะ เป็นดวงใจของทุกคน ปลอบใจ มอบรักให้คุณหมดหัวใจเขา ปลอบใจ ความเข้าใจ มอบความรักความเข้าใจมาให้คุณ แล้วคุณปลอบใจเขา ดูแลเขา ห่วงใยเขา เขามอบรักที่ดีให้คุณ แล้วเขาว่าคุณอะเหมือนการปลอบใจซึ่งกันและกัน ความรักความเข้าใจ เขาต้องการความรักความเข้าใจจากคุณ แล้วคุณมีความรักที่ดีให้เขาอะ เพราะเขามอบให้คุณหมดหัวใจเขา เขาปลอบใจ เขาดูแลคุณได้ เพราะใบนี้พูดถึงความเข้าใจ ความรัก ความเข้าใจ อันนี้ก็แฟนคลับติดตามชีวิตคุณอยู่ เป็นห่วงคุณอยู่ห่างๆ ห่วงห่วง คุณอยู่ในหัวใจเขา มันตั้งแต่อดีตมาปัจจุบันและณตอนนี้ นี่ก็ติดตามชีวิตคุณ เขาเป็นใครอะ เขาเข้ามามอบความรักให้คุณหมดหัวใจเขา ตอนนี้เขาก็มอบให้คุณหมดหัวใจ เป็นห่วง แล้วเขาจะทำอย่างไร จับมือไว้แต่ไปคนละทาง หรือเป็นคนที่คุณกับเขาคิดคนละแบบคนละอย่างไปคนละทาง เขาเหมือน ชอบคนละอย่างอะเลือกคนละทางไปคนละทาง แต่หัวใจเขายังมีคุณ หัวใจคุณยังมีเขา แล้วเขาเข้ามามอบหัวใจ มอบใจ มอบหัวใจของเขาให้คุณ หมดหัวใจเขา ทั้งหัวใจเขามอบให้คุณน่ะ เพราะ จับมือไว้แต่ไปคนละทาง จับมือไว้ก็คือหัวใจยังไม่ไปจากคุณ ส่องมองคุณอยู่ เป็นได้ทั้งคนที่คุณรู้จักเขามาก่อน แล้วเขาส่องมองคุณหรือไม่ก็เป็นคนที่คุณไม่รู้จักเขาเลย แล้วเขากำลังจะเข้ามา กำลังจะคนที่เขาจะเข้ามามอบความรักให้คุณ หมดหัวใจเขาแต่เป็นพลังงานที่ดีนะ เพราะเขาแอบส่องแอบมองคุณ รักกันปลอบใจความเข้าใจมาดูแลคุณได้ เศร้า รักนี้กว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวัง แล้วเขาส่องมองคุณเขารักคุณแต่ทำให้ความรักนี้ไม่สมหวังได้ เขาได้แต่ติดตามชีวิตคุณอยู่รักที่ใช้เวลา เพราะตอนนี้ไม่ว่าที่ผ่านมาเขาก็มอบหัวใจให้คุณแล้ว เพราะใบนี้พูดถึงเขาต้องการแต่งงานกับคุณนะ แต่รักที่ไม่สมหวังไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการ แล้วเขามอบความรักให้คุณหมดหัวใจเขาแล้ว แล้วเขาจะอดทนรอคอย ก็ว่าคุณจะรอคอยเขา หรือเป็นคนที่คุณต้องการแต่งงานกับเขา แต่ความรักนี้ใช้เวลา กว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวัง แต่เขามอบหัวใจให้คุณ หมดหัวใจเขา เหมือนไม่รักนะ ตอนเนี้ยเหมือนคนที่ไม่รักคุณ หรือคุณเองรักเขา เขารักคุณแต่ไม่สมหวังได้ เขารัก แต่ในหัวข้อบอกว่าถามว่า ใครที่จะเข้ามามอบความรักให้คุณหมดหัวใจเขา เขาจะเข้ามา เพราะไม่ว่าเขาไม่เข้ามาในชีวิตคุณ แต่หัวใจเขามอบให้คุณแล้ว แล้วตอนนี้เขากำลังจะเข้ามาแล้ว คิดถึง คิดถึงนะครับ คิดถึงนะคะ เป็นห่วง นี่ก็แอบส่องแอบมองคุณ อยากโทรหาคุณ ส่งข้อความหาคุณ คุณคือดวงใจของเขา เขาคือดวงใจของคุณ หรือก็เป็นคนที่คุณก็คิดถึงเขานะ นี่ก็คิดถึง คุณคือดวงใจของเขา เขาคือดวงใจของคุณ แล้วเขาเข้ามา เขาเข้ามาแล้วในตอนนี้ แต่รักนี้กว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวัง มีอุปสรรคขวางหนาม ทีเดียวไม่พอคิดถึงคุณมาก คิด18บวกกับคุณ ต้องการความรักความอบอุ่น ต้องการกอดคุณให้คุณกอดเขา การปลอบใจ เขาจะมาปลอบใจคุณมาดูแลคุณให้คุณปลอบใจเขาได้ ที่เดิมไม่เหมือนเดิม เขารอคุณอยู่ที่เดิม เขามอบให้ความรักให้คุณหมดหัวใจเขาแล้วเนี่ย ไม่ว่าที่ผ่านมาและปัจจุบัน และจะไปในอนาคต เฝ้ามองเฝ้าติดตามคุณ รักเหมือนพี่น้อง รักที่สดใสสวยงาม คนในฝัน คุณคือคนในฝันของเขา คือเขาคือคนในฝันของคุณเนี่ย เขามอบความรักที่สวยงาม ให้คุณเพราะใบนี้พูดถึงรักที่สดใสสวยงาม ถึงแม้จะไกลห่างไปคนละทางคิดคนละอย่าง เขามอบความรักให้คุณหมดหัวใจเขาแล้ว หึงหวงห่วงคุณ ไม่อยากให้คุณมองใคร ไม่อยากให้ใครมองคุณ เป็นคนที่คุณก็หึงหวงห่วงเขาเหมือนกัน คู่บุญ คู่กันแล้วไม่แคล้วกันไปได้ ไม่ว่าคุณกับเขาจะพบอุปสรรคปัญหา มีอุปสรรคปัญหาไกลห่างในที่สุดก็จะได้มาอยู่ด้วยกัน หรือไม่คุณกับเขาอ่ะ ไม่ว่าคุณกับเขาอยู่ไกลอยู่ห่าง ไม่ว่าอย่างไรในที่สุดคุณกับเขาจะได้มาพบเจอกัน เพราะเขาเป็นคู่ของคุณ มอบความรักให้คุณหมดหัวใจเขา ถ้าว่าเขาเป็นใครอ่ะ เป็นคนที่คุณเคยรู้จักมาก่อน บางคนบางท่านเนี่ย หรือเป็นคนที่ แบบพอคิดถึงมาก ทีเดียวไม่พอเนี่ยก็คิดถึงปลอบใจเฝ้ามอง หรือคนที่ไปคนละทาง แต่หัวใจคุณยังมีเขา เขายังมีคุณ แล้วเข้ามามอบความรักให้คุณหมดหัวใจเขา เขารู้แล้ว แล้วเขามอบรักที่ดีให้คุณแล้ว ที่เดิมไม่เหมือนเดิม เราอยู่ที่เดิม แต่เป็นพลังงานที่เขาส่องมองคุณอยู่แล้ว รักคุณอยู่แล้ว แล้วเข้ามา หรือไม่ก็เป็นคนใหม่เลยนะ เพราะพยายามสามอะ เพราะเป็นแรกมา เขาเฝ้ามองคุณอยู่ ตามชีวิตคุณอยู่ แล้วเขารักคุณ กว่าจะเข้าใจ กว่าจะสมหวังอดทน แล้วถึงเวลาแล้วเขาเข้ามา แล้วเรามาดูว่า ความรักคุณเป็นอย่างไร ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณ เพราะเขาอะเข้ามามอบความรักของเขาให้คุณหมดหัวใจ หมดหัวใจเขามอบความรักของเขาให้คุณหมดหัวใจเขา มอบความรักให้คุณ ความรักคุณ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณ เป็นอย่างไร ควรทำอย่างไร เป้าหมายขงเบ้ง คุณเป็นคนความเฉลียวฉลาดนะ ขงเบ้งเรียนรู้พัฒนาตัวคุณ บรรลุเป้าหมายได้ดังที่คุณคิดคุณต้องการ และคนที่คุณรอคอย คุณได้ดังที่คุณเลือก คุณตัดสินใจ เข้ามามอบความรักให้คุณ หรือคุณมอบความรักที่ดีให้เขา เพราะคุณถ้าเจอคนที่ใช่ คุณก็พร้อมจะแต่งงานอยู่กินไปจนแก่จนเฒ่าไปด้วยกัน ความรักที่ไกลห่าง ความรักที่แตกต่าง เหมือนนิ่งเงียบไปแล้ว หรือบางคนบางท่านก็เป็นคนที่นิ่งเงียบ หรือคนที่คุณอ้อนวอนร้องขอ คนในฝัน คนที่คุณปรารถนา รักที่ใช้เวลา เพราะพระพิรุณน่ะ หมายถึงความร่มเย็น ความรักที่คุณใช้เวลา คุณรู้จักมาก่อนแล้วว่าเวลาแล้วจะทำให้ความรักนี้สมหวัง หรือไม่ความรักนี้อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจหรือคุณเคยผิดหวังเสียใจกับความรักมาก่อน คุณจะใช้เวลาในการเลือกตัดสินใจที่จะมีความรัก ที่จะสร้างครอบครัว ต้องให้แน่ใจให้มั่นใจ เหมือนคุณกลัวความผิดหวัง เข็ดขยาดกับความรัก แต่เขามอบความรักที่ดีให้คุณน่ะ เขาจะอดทนกับคุณนะพระแม่คงคา ความร่มเย็น ความสุข ความสมหวัง เกิดขึ้นกับคุณ เหมือนจะติดขัด มีอุปสรรคขวางหนามก่อน แล้วในที่สุดก็จะสมหวัง คุณจะเจอคู่ เพราะพระแม่คงคา ความโชคดี ความร่มเย็น ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ หรืออยู่ที่คุณเลือก คุณคิด คุณตัดสินใจ หรือคุณวางแผนชีวิตไว้แล้ว บรรลุเป้าหมายได้ดังที่คุณคิด โมลา ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ แล้วไพ่ก็บอกให้คุณยับยั้งยั้งคิดพินิจพิจารณาให้รอบคอบ ที่จะตัดสินใจเรื่องความรัก แล้วคุณใช้ความรอบคอบอะ เพราะคุณยับยั้งคิดพินิจพิจารณาให้ดีก่อนที่จะเลือก หรือเป็นคนที่เขาทำให้คุณ เพราะใบนี้พูดถึงความวิตกกังวล ความทุกข์ ความรักคือความทุกข์ บางคนบางท่านคุณว่ามีความ คุณเหมือนจะมีความสุขอยู่กับความเป็นโสดนะ แล้วคุณวิตกกังวลกับคนรักอะ ใต้สำรับพระเกศมงคล ความสุขความสมหวัง สำเร็จสมหวังเกิดขึ้นกับคุณด้วยบุญกุศลแม่หมอจับเพิ่มอีกใบ แสงสว่างดวงอาทิตย์การเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นที่ดีชีวิตที่สดใสสวยงาม ความสุขรอคุณอยู่ ประสบผลสำเร็จสมหวัง เพราะเขาเข้ามารักที่ดีมาให้คุณ เขาจะมอบความรักของเขาให้คุณหมดหัวใจเขา แล้วคุณก็มอบความรักของคุณให้เขาหมดหัวใจคุณ เพราะวันนี้พูดถึงเป้าหมายน่ะ ถ้าคุณเจอว่าคุณจะเจอคนที่ใช่ได้ดังที่คุณคิด หรือคนที่คุณรอเขาอยู่อ่ะ เพราะคุณรอคอย แต่ถ้ายังไม่เจอคุณก็ไม่เป็นไรอะไม่มีความรักก็อยู่เป็นโสดมีความสุขกับความเป็นโสด ใช้เวลา คุณจะพบเจอเขา ดวงอาทิตย์แสงสว่างการเริ่มต้นชีวิตที่ดี พบความสุข ได้ดังที่คุณคิดความรักความสมหวังรออยู่ แล้วความรักนี้คนใดคนหนึ่งต้องยอมรับอีกคน ยอมรับและสนับสนุนในสิ่งที่อีกคนหนึ่งเป็นคนหนึ่งทำเรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณหมายเลข2หมายเลข34หมายเลข4หมายเลข3หมายเลข32หมายเลข1หรือไม่ก็เกิดวันอาทิตย์ หรือไม่ก็เกิดราศีกุมหรือเกิดเดือนกุมภาพันธ์หรือไม่ก็เกิดวันพุธหรือไม่ก็เกิดราศีมังกร หรือเกิดเดือนมกราคม แล้วเรามาดูพลังงานของเขา วันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขา คนที่เขาจะเข้ามามอบความรักให้คุณหมดหัวใจเขา เขาเป็นอย่างไร คิดอย่างไร จะทำอย่างไร ความรักเขาเป็นอย่างไรอะพระแม่นางกวักเขาหลงไหลหลงเสน่ห์คุณ แล้วเขาดูมีเนี่ยแม่นางกวักอะเป็นคนที่คุณเรียกหาหรือเขาเรียกหาคุณอยู่เนี่ย เขาเป็นคนที่รักมั่นคงนะพระแม่นางกวัก ซื่อสัตย์มั่นคงจริงใจ รักจริงรักแท้ รักไม่เปลี่ยนแปลงเป็นคนที่รักยากแต่รักมั่นคง เขาแน่ใจแล้วมั่นใจแล้วว่าคุณคือคนที่ใช่ที่เขารัก เขาตัดสินใจดีแล้ว หลงไหลหลงเสน่ห์คุณนะนำรักที่ดีมาให้คุณ ทบทวนดีแล้ว อันนี้ก็ทบทวนทำความเข้าใจเรียนรู้ ใช้เหตุและผล ในการเลือกคนรักความรัก ดูแลคุณได้ แล้วเขาว่าคุณดูแลเขาได้ อันนี้ก็มั่นคง ชีวิตเป็นสิ่งที่เขาปรารถนาแล้วจะทำให้ดีให้ได้ เขาสามารถดูแลคุณได้ แล้วเขาว่าคุณดูแลเขาได้ย้ำซ้ำอะพลังงานที่ดีมาให้คุณ แล้วมอบความรัก หัวใจเขาให้คุณหมดหัวใจเขาเนี่ย แล้วเขาแน่ใจแล้ว ใช้เวลาคิดดีแล้ว พระศิวะ แต่เขาว่าความรักนี้กว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวังหรือตัวเขาเองมีพลังอำนาจในตัวเองมากมาย แต่ไม่สามารถบังคับเหตุการณ์ต่างๆ ได้ดังที่คิด แต่ด้วยความรักความอดทนรักที่ใช้เวลามาก่อนแล้วเนี่ยเพราะใบนี้ก็ใช้เวลาด้วยความรักด้วยความหัวใจที่มั่นคงที่มีให้คุณ คุณมีให้เขา เอาชนะอุปสรรคสรุปเป็นอย่างไร พระพรหมฤาษีนี่ก็สมหวังสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลช่วยเหลือ ให้เขาสมหวังดังที่คิด แล้วเขาว่าคุณคือคนที่ใช่นะเพราะใบนี้พูดถึงเขาต้องการคนที่รู้ใจเขามีทัศนคติวิถีชีวิตที่คล้ายๆกันอยู่ด้วยกัน แล้วมีความสุขในการคบกัน ด้วยความจริงใจไม่เสแสร้ง เขาว่าคุณมีความจริงใจไม่เสแสร้ง คือคนที่ใช่ ถึงแม้จะมีอุปสรรคขรุขระในที่สุดก็จะสมหวังได้รับการช่วยเหลือ ความรักนี้สมหวัง แต่สำหรับเขาพระนารายณ์ทรงสุบรรณ เนี่ยคุณรักเขาเขารักคุณ แต่ยังอ่อนไหวกับชะตากรรมในความรักทั้งพลัดพรากไกลห่าง ลดทิฐิลดความคาดหวังลงในที่สุดก็จะได้เป็นคู่กัน ได้อยู่ด้วยกัน เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขา หมายเลข 18 หมายเลข 5 หมายเลข 13 หมายเลข 6 หมายเลข 5 หมายเลข 29 หรือไม่ก็เกิดวันพฤหัสบดี หรือไม่ก็เกิดวันศุกร์ อันนี้ก็วันพฤหัสบดี เขา เข้ามามอบความรักให้คุณหมดหัวใจเขา แล้วเรามาดูว่า พลังงานความรักเขา ที่ซ่อนอยู่ในใจเขา คิดอย่างไรจะทำอย่างไร ที่เขาคิดแล้วเขาเข้ามาเขารักคุณ เขามอบความรักของเขาให้คุณหมดหัวใจเขาอะ หมดหัวใจเขาอะมอบให้คุณ เขาคิดอย่างไรที่ซ่อนอยู่ในใจเขาหัวใจเขา ที่เขามอบให้คุณ5ใบ เขาไม่มีความสุขเลยในสถานการณ์ปัจจุบัน เขา คงสิ้นหวังถ้าไม่มีคุณ ชีวิตเขาถ้าไม่มีคุณเหมือนชีวิตเขาขาดคุณไม่ได้อะไม่มีคุณเขาจะสิ้นหวัง เขาจะเสียใจมากเพราะเขาไม่สามารถรักษาคุณดูแลคุณไว้ได้ถ้าคุณไปจากเขา เขากำลังเดินทางทางจิตวิญญาณคุณได้ปลุกให้เขาตื่นขึ้นแล้ว เนี่ยเขารู้แล้วว่าเขารักคุณ คุณได้ปลุกให้เขาตื่นคู่เปลวไฟคู่เขาว่าคุณคือคู่ของเขา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็จะได้เป็นคู่กันอะเปลวไฟคู่ มีอะไรที่คล้ายๆกันได้เป็นคู่กันได้อยู่ด้วยกัน คู่เหมือนคู่แท้คู่กัน เขาจะทำอย่างไรอีก เขาว่าเขาไม่สามารถให้ในสิ่งที่คุณปรารถนาได้เพราะว่าตอนนี้เขายังคงรักษาตัวเองจากอดีตยังแก้ไขเรื่องราวในอดีตปัญหา ก่อนแล้วเขาพร้อมที่จะแก้ไขนะ นั่น เขารักคุณเขาจะเข้ามามอบความรักให้คุณหมดหัวใจเขาเมื่อเขาแก้ไขอุปสรรคต่างๆได้ หรือด้วยที่เขาไม่สามารถให้ความรักให้คุณได้ที่ผ่านมา นะหรือไม่ว่าอย่างไรนะ เพราะเขาต้องรักษาต้องดูแลต้องแก้ไขในอดีตของเขาก่อน ไม่ว่าพลังงานใดแต่ตอนนี้เขารักคุณ คุณแตกต่างจากคนอื่นๆคนอื่นๆน่ะไม่มีความหมายสำหรับเขาเลยเขาต้องการคุณเท่านั้น ในหัวใจเขา